เดี๋ยวอัดคลิปเด้อ ให้เด็ดได้เนี่ย ไปชวนมันไปชวนมัน ไปปลูกมันต้นพี่น้อง ไปปลูกมันพี่น้องโอ้โห ใช่หู เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาปลูก มื้อนี้เฮาสิมาปลูกมันเนาะทุกคนเนาะ เฮาสิปลูกมันเนาะบรรยากาศประมาณนี้แหละ นี่เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เฮาก็ สิมาปลูกมันเนาะซึ่งเฮาก็ ลกมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงส่วนหนึ่งเฮาก็ยังบ่ทันได้ลกเนาะ คือเฮาลกส่วนที่ ส่วนที่เฮาเฮ็ดดิบเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ก็ย่านเฮ็ดบ่ทันแน่เพราะว่า คนเฮ็ดก็น้อยเดียวเนาะ เจ้าเราสิไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเลยว่าเฮาสิไปปลูกมัน และอย่างเฮาก็สิไปยามกลับนำเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เฮาก็ไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ กำลังสิฮอดสวนแล้วเนาะ ยังอีกหน่อยเดียว ไปอีกทางหน้าเนี่ยก็ฮอดละ คือเขาจะ พยายามกลับเลยมีหมู่เขาอันนั้น ใส่ไว้แต่เมื่อวานนี้เนาะ บางมื้อก็เห็นว่ามานอยู่เพิ่นใส่บ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิได้หรือบ่เนาะ เข้าไปเบิ่งนำกันเลย นี่เนาะทุกคนตอนนี้ก็ ฮอดสวนเป็นที่เรียบร้อยเอาไปเลย ตอนนี้หมู่เฮากำลังเปิดประตูเนาะเดี๋ยวเราสิไปรีวิวสวนมันเลย นี่เนาะทุกคนคือตอนนี้ฮอด ฮอดสวนมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มันก็ถือว่า ลำก็พอดีเนาะซ้ำพอดีเนาะ บ่ใหญ่แล้วบ่น้อยเนาะปานกลาง แล้วสิพาทุกคนไปยามกลับก่อนแล้วสิไปปลูกมันต่อเนาะ ไปพยายามกลับกันเลยไป นี่แหละสวนมันเนาะทุกคนเนาะ สวนมันที่เฮายังบ่ทันได้กลประมาณนี้แหละ สวนที่เฮากลคือสวนที่ ในเยอะนะประมาณสวนที่เฮาปลูก แถวดินหน่อยๆเนาะดินตอนหน่อยเฮาเลยกลก่อน ขายไปได้ประมาณสักห้าล้านเนาะ นี่แหละ ทางนี้แหละเฮากลเนาะคุณ ทางคุณละเดี๋ยวจะไปปลูกเบื้องนั้นแหละจะหน่อย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปยามกลับก่อน ไปไปเบิ่งเลย นี่ก็ไปอีกหน่อยนึงก็สิฮอดเที่ยงเนาะ เที่ยงที่พัก ของเราเอง เบิ่งฝนก็ สิตกเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิไปเขาทางสวนมันเนาะทุกคนเนาะ มีทางไปแล้ว บุสวนไปเลย โอ้สิได้หรือบ่เนาะไปลุ้นนำกันเนาะ นี่ บ่ได้ บ่ได้แล้วตัวนี้เนาะ บ่ได้ เฮ้ยจ้ะ บ่ว่า เฮ้ยนะเอ้ย บ่ได้นะทุกคนเนาะ บ่มานมามื้อนี้ นี่เลยเนาะทุกคนชวนมันเฮาก็สิประมาณนี้เนาะ นี่เลย ยังอีกเทื่อนึงเนาะ รอบๆก็ก็สิมีภูอ้อมเลยเนาะ โอ้เขาเขาสุกเลยทุกคนเบิ่งเขา เขาให้เขาสุกเบิดเลยเขายังบ่ทันไปเกี่ยวเนาะ ตอนนั้นก็สุกแน่เนาะ โอ้เขาตัวบนแห้งสุกทุกคนโอ้ โอ้ฝนก็ตกเลยทุกคนเนาะ สรุปคือ บ่ได้เนาะทุกคนเนาะ
นางบากรูป
บ่ว่านะ สรุปยังบ่ได้เนาะ บ่ได้พอโตยังอีกประมาณสอง สองหลังเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งต่อจักหน่อยเนาะถ้าเฮาปลูกมัน ไปทางทางบ่อนเฮาปลูกมันเลยเราไปเบิ่งตอนนั้นเนาะ คือตัวนี้บ่ได้พอโตเนาะทุกคนเนาะ โอ้ฝนก็ตก ฝนก็ตกลงมาอีกจักสิได้ปลูกหรือบ่ เดี๋ยวจะพาทุกคน ไปเบิ่งเนาะเดี๋ยวเราสิไปปลูกมันเนาะทุกคนเนาะ ดีกันนะ เออ เราสิพาทุกคนไปปลูกมันกันเลยเนาะทุกคนเนาะ
ไปมื้อนี้ฝนตกก็ไปปลูกมันเด้อไป
บรรยากาศก็ฝนสิตกเนาะทุกคน นี่เนาะ พ่อแม่พี่น้องมองเฮาสิปลูกนี่คือกะ ทางลุ่มคือว่าเฮาปลูกแล้วยังอีกหน่อยเดียวน่าจะเบิดคาบเช้าเนาะทุกคนเนาะ มันก็สิเบิด คาบเช้าแล้วมื้อนี้ ปลูกประมาณสาม สามคนแล้วก็ตัดลำมันผู้หนึงเนาะ นี่เนาะ อยู่ลุ่มก็ ปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะยังแต่อยู่เทิงเนาะน่าจะประมาณคาบเช้านี่ก็เบิดเนาะพี่น้อง ยังอีกหน่อยเดียวเนาะ ปลูกไปปลูกมาก็สิเบิดละ นี่แหละ ทางนั้นก็ยังอีกมีอีกดินเฮาตอนหนึ่งเนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่ทันเนาะช่วงนี้เนาะ ก็ดินเฮาก็ติดแคมน้ำห้วยไหลเลยนะทุกคนเนาะ ถ้าสิเฮ็ดนาก็เฮ็ดได้เนาะลงไปหันปุ๊บนะ ก็เป็นน้ำห้วยไหลเลยเนาะ นี่เลยรอบๆก็มีแต่ภูเขาเนาะอ้อมมาเนาะ นี่เลยประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเฮาสิไปปลูกมันต่อเนาะ